เขาก่อน
เบาหวานขึ้นก็ลงมาเวลไปไกลเดี๋ยวมันเบาหวานจะพาไปทางอื่น
บ่ ลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อลงมาแล้ว
เอาลุงพลเตรียมบวชเหรอ
จำลองลงมาแล้ว
บอกมาจอย
ฮะ
ลุงพลเตรียมบวชแล้ว
เตรียมบวชอยู่เหรอเห็น
ถึงแล้วป้าจำลองไลฟ์สดอยู่ตอน
ก็ถามให้ดีนะ
ร้องเพลง
นี้คนดู107เนี่ย
อ๋อไปหาเห็ดนี่นะ107นี่โอ้ยยายจำลองได้เห็ดเยอะนะครับผม FC ให้
ช่องเมืองกองเพราะละเมืองที่เขาเห็นเฮ็ดอยู่เห็นตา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 
เห็นเนี่ย เยอะแยะเลยพ่อแม่น้องเนี่ย
อันนี้หาแต่หัวอันนี้เลยเองหัว
ให้มาเยี่ยม ใกล้ๆเนี่ย
อันทางน้ำนี่ พอไปไกลขึ้นเขาก็ได้ค่อยเมื่อย
มาหาอยู่ หัวถังน้ำนี่เองพี่น้อง
ไปหาเดี๋ยวนี้ก็ได้อีกเห็ดอันนี้
เห็ดเปลืออันนี้
นี่ ไปเอาคลิปอีกนะแม่
ข่าวดิ
เห็ดเพิง
ไม่ยังไรล่ะ
เฮ็ดแดงแบบดอกบางนะ
หมอ
โอ้ยบุญรอดครับ
เฮ็ดแดง ว่าก้อแล้วตั้งห้า
บุญรอดสวัสดี FC ยายหน่อยสิครับ
ง่ายว่า
มาดีเด้อลูก
บุญรอดเอ้านี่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 
บุญรอด
มาดีแล้ว
รอด เอาน้ำมันอยากน้ำไอ้รถเอาให้มันกินไหม ลูกอยากน้ำก็บ่เบิ่งบอก
กลางน้ำเยอะ
มีเป็นเปอร์บ่ยาย
อะไร
ถ่ายได้ขอแต่อย่าให้บ่
มันละเป็นผือ
หมอจักแล้วเนาะ
เอาเขาเบิ่งในคลิปมันน่ะ
มันได้หลายคลิปเลยว่าเอ้ย
บ่
ถ้าเป็นพันเป็นหมื่นมันเลยสุดท้าย
หมื่น
ปอ
ในหมื่นหนึ่ง
โต้เนาะถ่ายน้ำแน่สนะบ้ายน้ำแน่
ทายเมื่อวาน แย่
เออถ่ายน้ำแน่
คนจักลายอะไรไอ้บุญรอดข่อย
บุญรอดบ่นี่เอ้ยก็ถ่ายน้ำแน่สนะไม่ยกกล้องอันนั้น นั้นแน่อ่าแน่ มา
นี่เขาถ่ายเอามันนะ
เอ อ
มีเบิ่งคลิปมันนะ
บุญรอดบุญรอด
นี่ คลิปบอกบุญรอดนะเห็นบอก
โอ้ยสร้างรายได้ได้เฉยอยู่
เออ
เอานะครับบุญรอดตัวน้อยนะครับทีนี้เอาละทีนี้เอาละพ่อพี่น้องนะมาเจอเจ้าบุญรอดเข้าให้นะครับผม หลานอีลุงถาบ่าวต่อยเนี่ยมาดูมาดูมาดู ทำไมมันอ้วนจ้ำม้ำแบบนี้จังเลยเนี่ยฮะ สร้างรายได้ก็ได้ด้วย
มาอันนั้นไม่ค่อยได้สบายค่ะ
เป็นอย่างนี้ลูก
เออ
คนหูจักไปแล้วไอ้บุญรอด FC แม่หูจัก
ถ่ายมันสี่ห้าเธอแล้ว
บุญรอด
แล้ว
FC เขาบอก
13,000เลยนะโอ้โหดีดีอีกโอ้โห ทำไมมันขายได้แบบนี้วะ แล้วทำไมมันชอบขายแบบนี้โอ้ยลงเมื่อกี้นี่15 นาทีก็200 204ดูเจ้าบุญรอดไปเด้อพ่อน้องเด้อ
ยังคือหมุน
ดูไปดูไปเจ้าบุญรอดเจ้าบุญรอด
หมุนอยู่บนเน็ตเจ้านะ
หมุน อัดคลิปไปซื้อได้นี่นะ
สวัสดีค่ะหลานชายตาฮักเนาะ หลานชายตาลักนะเบะ เบะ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 อ่ะตบมือด้วยตบตบมือ
นี่นะ มันติดแก้ม
อ่ะตบมือตบมือ
15,000แล้วโอ้ย
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือตบมือตบมือ
ดูหลังบ้าน15,000แล้วโอ้ย
นี่ แตะแตะแตะ
1วันเองโอ
เมื่อวานนี้
้ 1วันเองอ๋อตัวคือขายได้ดีใช่เอาเขาสูนแล้วเขาสูนแล้ว
หมุนอีกแล้ว ไว้
มา
เอา
เข้าไป
โอ้เขาอยากได้เขาอยากได้เอา
น่ารักยิ้มเก่ง หมุนตลอดน้องนางเอ้
คน แก้มตุ้ยคนแก้มตุ้ย
ยจักบ่เป็นยังละ อ๋อค่ะ
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะหลานชายเป็นตาฮักเธอแทะเทาะแทะ น้องบุญรอดน่ารักจังเลย
น่ารัก
ที่แต่งที่ตั้งชื่อให้มันอะว่าจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะ
อื
ก็เลยตั้งให้บุญรอด
ม
บุญรอด
หลานตา
นะคะ
เขาเกิดได้6 เดือนมันไม่ครบอยู่ตู้อบได้2
ถานะครับ หลานตาถา
เดือน
โอ้
อยู่ในตู้อบนะ2 เดือนเขาอยู่ในตู้อบโดย
อยู่ตู้อบ 2 เดือนนะครับ
เมื่อกี้บอกให้บ่าวต๋อย
พี่น้อง
มาดูยายว่ากลับหรือยัง
มาดูยาย <laughs>
มันมอน
15,000 แล้ว 1 วันเองป้าตัวคลิปนี้
แม่เป็นห่วง แม่เป็น ห่วงแทบแย่จ้าขอบคุณค่ะ
น้องบุญรอดเนาะ
เข้ามากดไลค์ให้แล้วค่ะ
อ๋อบุญรอดบุญรอด
อืม
แล้ว
ครับผม
มาดามรับเงินรีอาหรือยัง
หลานตาถา
ยังเอาไว้นั่นแหละค่อย เงินรีอาก็เอาไว้ให้แหละ2-3 เดือนก็เอาไว้นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วไปรับเป็นก้อนรอบเดียวเลยบอก
บุ
ตู้หูตู้ชาด้วยนะ แม่ยังไม่เอาแม่จะเอาตอนเป็นก้อน เอาเก็บไว้บริษัทนั่นแหละ
บ่
เงินยายอ่ะ นะจ๊ะ
เขาเบิ่งแตะอันนี้เบิ่งแตะ
บุญรอดน่ารักและพี่กิสวัสดีพี่กิ ค้างแล้วขยาย ค้างแล้วเอาเห็ดไข่ไว้นำแหน่ เห็ดไข่สิได มันบ่มีฮอดเห็ดไข่มื้ออื่นโถ
ได้แต่เห็ดผึ้ง
โอ้เห็ดเพิง
ได้เยอะเลยนะครับเห็ดผึ้งนะครับเห็ดผึ้ง
หลงรักน้องบุญรอดว่าฉัน หลงรักน้องบุญรอดเลย ตาติ้งตาติ้งตาติ้งเตะ ตาติ้งตาติ้งตาติ้งเตะ ลำนูน้อยนี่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 น้อย
อันน้อยน้อยเด้อลูกอันน้อยน้อยนะ
น้อยนี่น้อยนี่น้อย
ขาหลินแต่กวดน้ำนี่แหละ
1ปี 7 เดือนนะคะเท่านี้ล่ะ
มา1 ปี 7 เดือนบุญรอด
มันเป็นคนไม่ค่อย อุดมสมบูรณ์6
สมบูรณ์
เดือนคลอดค่ะ
เข้าตู้อบตั้ง2 เดือนเลย
เขาอยู่ในตู้อบ2 เดือนค่ะ
พัฒนาการช้า
ครับ
ตาตา
เฮ้ย
บอกเป็นอะไร
คือว่าเป็นแล้ว
ว่าเป็นสิเลยเอายายสาวเอาเนาะ
พัฒนาการช้า ได้
ยุงคือครบหลานแท้
ยาย
ยาย
ยายยายยายโอ
ยา
ยา
้นะ
ย ยายครับ ยาย
ห่วย
มันเหลือมจะหัด
นะฮะเราแล้ว
เราแล้วจะไปต่อตะเกียงมัน
ดูเจ้าบุญรอดไปเรื่อยๆนะครับ
พูดนะหลาคุณไปพูด พี่บ้าอย่าลูกอย่าพูดพูดพูดเห็นพี่บ้าบ่พูด
เจ้าบุญรอดไปเรื่อยๆ
พูดแม่ เดี๋ยวเบิ่งตูมพุ่น
มึงคือบ่เบิ่งนี่
พูดพูด
เบิ่งกูอาจคนเบิ่งนะ
เอ้ยเห็นพี่บ้าบ่ เห็นพี่บ้าบ่
เอาเป็นคลิปก็ได้
เน็ตคอยมีได้เด้ อันนั้นป่าเอ้ย มาอยู่นี้
โอ้ยอัน
เน็ตส้น
อ่า
เน็ตนะเครื่องได้สัก
สาวนวลกกอกเขาเลิกทำแล้วบ่ มันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่เมืองสุกลไปทำงานก่อน
เมา เมาแล้วเมาแล้ว
หาเงินซื้อโทรศัพท์ก่อนซื้อโทรศัพท์ผิด มันไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์ไปก็ร้อนไป
โอ
ไลฟ์ไปภาพก็เป็นวูบวูบวาบวูบวาบวูบวาบ
้
ยี่ห้อเหอยี่ห้อเหอ
ซัมซุงแต่มัน
ไม่ใช่ชุ่งเลยของย่านี่ก็ยังเยอะนะดู
เป็นวูบวูบวาบ
ต้องเอา
วูบวูบวาบ
กันว่าต้องเอา F2 ฟันโว
สวัสดีค่ะ
โอโปดีที่สุดวอลโวกับเมมเต็มเดี๋ยวก็
ทุกท่านค่ะสวัสดีครับพี่จิ๋ว
ฟ้องบอกว่า memory เต็ม memory เต็ม
เออ
สวัสดีครับคุณยายยายไปหาเห็ด
แต่ว่ามันชัดเครื่องหนูนี่นะ
แม่นชัด
มาค่ะพี่นี่
ตามเบิ่งเลย
แต่ว่า Oppo เนี่ยชัดแล้วก็บ่มีได้ปัญหาเพลอหลายก็ดอ
โอ้
เมมไม่เต็ม เอาดู
เฮ็ดปากกันนะ เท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 แบบตัวแดงๆไปเทละ เออมาดู
อยู่2 เดือนอยู่ตู้อบ2 เดือน
เออเนี่ย
เอาละเขาละอยู่ตู้อบ 2 เดือน
มันได้ออกมาก็ได้เท่าเลยได้โลเดียวบ่อีโลโลละโลมา
โล 4 ขีด
ให้มันนอนเมบ
ตอนน่ะ ตอนน้องเกิดใหม่ๆน่ะโล
แห้งขึ้น
บ่
4 ขีด
มันย่างบ่ได้ดิ
โอ้
แต่ว่าอันนี้มันคันขา
พัฒนาการช้านะพ่อแม่พี่น้องนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม
พัฒนาการช้า
อยากให้ลดอารมณ์มันคันหมานอนอันนี้
บ่เร็ว
เอาอันนี้เม่นเห็ดไข่อยู่บ่ป้าลอง
หึ
แม่นอยู่
เห็ดไข่หรือเปล่าเนี่ย
แม่นเห็ดไข่อันนี้เห็ดไข่
เห็ดไข่นะครับผม
อันนี้เห็ดไข่เห็ดละโงกนี่
ไข่เห็ดละโงกวันนี้
อันตัวนี้เห็ดไข่นี่เห็ดไข่เห็ดไข่
อ๋อนี่เห็ดไข่นะพี่น้องโอ้ได้เยอะแยะเลย
เบิ่งไก่มันมาต่อเล็กน้อยบัดนี้
ได้ปนหนึ่งพอดี สิปนแมลงนี่ล่ะ
ผลให้ เจ้าบุญรอด
ต้นละ
คุณน้องกับมันเยอะอยู่เลย
ช่อง
เบิ่งอะไรไก่มาต่อเล็กน้อย
กินตอนเย็น
ฮะ
บัด
บุญรอด
ครับผม
นะครับผมพ่อแม่พี่
บุญรอดนี่
มันอยู่เขา
น้อง
หันหน้ามาดิเด้
เบิ่งใจ
กว้างกัน ดินมันขึ้นนี้บ่
อากู กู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 
เอิ้นได้ลูกเอิ้นมันได้ลูก
ป้าลอง หยอกบุญรอดนะครับ
ค่ะดีลูก
เดินมานะ
หยอกหลาน
เพื่อนแถวเดินมา
ไม่เอาไม่ได้
เออเพิ่นจะได้เพิ่นจะดิน
เนี่ย
เพิ่นจะดิน
มันจะดิ้น
โทรศัพท์ได้บัด แม่ยายชื่อให้อยู่โลด จังเล่น
เพิ่นจะดิน
นี่วันหยัง
วันจันทร์
วันจันทร์วันนี้
มาแต่คุณคุณกะทิ มื้ออื่นไปอยู่บ่ เฮียบ่ เอาโดย
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
ไปนำลุงพลนะ
กะสั่นตัว
ต้องทันได้
อ๋อ ดูปาก ดูปาก
เบ๊ะ เบ๊ะ
เออ เบ๊ะปากแน่ เบ๊ะปากแน่
เบ๊ะปากแน่
เออ เบ๊ะปากแน่ เขามีซบอารมณ์แล้ว เขามีซบอารมณ์แล้ว
มีของเล่นไหมยาย ไม่มีค่ะพี่ มันจะเด็กท่ำนี้เอาอะไรให้เล่นน่ะ
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
เอาไปตาก เอาไปตาก
แปะ
มันก็เล่นได้เบิดนั่นแหละ เล่นรถเล่นหยังมันก็เล่นเป็นอยู่ มันก็ไถเป็นอยู่
ไม่มีของเล่น
ยายดินกับอีโพเทา แต่ยายดิน แต่กับอีโพเทา
มันคลาน ของเล่นก็ต้องเอาคลานไปคนเดียวนะ
เล่นเป็นอยู่รถแล้ว มักตุ๊กตา มันมักตุ๊กตา
บ่
ตุ๊กตาแบบใด
ตุ๊กตาหยังกะซ่าง ตาหมีตาหยังกะซ่าง มันก็เล่นตุ๊กตาทุกอย่างเลย มันเป็นตุ๊กตาแม่ญิงเด้
มักเล่นตุ๊กตาแต่อันนี้นะ
ตุ๊กตา มันก็นอนกอดล่ะตุ๊กตา
นอนกอดตัวเองมานานโดนดน มานานโดนเด่น
ตุ๊กตาหมีตาหมารถมันก็เล่นเป็นเบิดแหละ
เล่นเป็นเบิดเนาะ
รถมันก็ไถเล่นบืนๆ มันเฮ็ดปากพร้อมกับรถบืน
เออ เดี๋ยวผู้เฒ่าเพิ่น
ไปซื้อนมอ่ะนี่
ขอบคุณครับ
ครับผม ไปซื้อนมเพิ่น โอ้ย
มัน
เป็นแต่กินหลายแท้เนาะ เออ เอาเนาะ อันอาตอยนะ อาตอยนะไม่ยะได้ ลุงถากับลุงพูนนะ หาแต่นกแต่หนูมาย่างถิ่มไว้ อาตอยลักกินอย่างเดียว อาตอย เอ้ย แซ่บ มา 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 มา
ไง ฮู้จักอยู่บ่เงินน่ะ
จักเด้
จักเงินอยู่บ่
สมัยเพิ่น อีโพถาเพิ่นมีหากินเด้ สมัยเพิ่น อีโพถา
นมนะ นมนะ ไอ้เป้มันซื้ออยู่ แต่ว่าจักมันสิเอามาให้มื้อใด
บ่ครับ
มันเอายี่ห้ออีหยังนะ แบบไป
อันนี้อ่ะ
เด็กใส่กระโปรงแดงนะ
บ่
ยี่ห้อหยังเว้ย
เอ๊ะ จักยี่ห้อหยัง แอนมัมบ่
บ่แม่น อีหยังวะอีก
ดูมิวอะ นางก็เอามาโลด
เอา มันก็เอามาบ่ได้แล้ว จังว่าเอาอันใดมันกินตัวเนาะ
เอานะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม น้องบุญรอดนะครับผม หลานของลุงถานะครับผม ขอบคุณครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ